การเปลี่ยนผ่านของธุรกิจพลังงานอย่างรวดเร็วไปสู่ความยั่งยืน ส่งผลให้ GPSC เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสรรสร้างนวัตกรรมใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยจัดกิจกรรมสัมมนา GPSC Maptaphut Customers Knowledge Sharing Conference 2023 ภายใต้แนวคิด Reimagine Energy Pathways to NetZero สร้างความเข้าใจและเรียนรู้เกี่ยวกับแนวโน้มของธุรกิจพลังงาน และทิศทางของตลาดพลังงานแห่งอนาคต เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง GPSC และลูกค้า เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาอุตสาหกรรมร่วมกันอย่างยั่งยืน
จุดประสงค์ของงานในวันนี้นะคะเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้นะคะให้กับลูกค้า ที่เป็นลูกค้าของเราในกลุ่มมาบตาพุดนะคะซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศไทยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีให้มารับฟังความคิดเห็นของลูกค้าของเรานะคะแล้วก็มาสร้างสัมพันธไมตรีซึ่งกันและกันนะคะอันนี้ก็คือจุดประสงค์หลักของงานซึ่งลูกค้าเราเนี่ยหลักๆก็จะเป็นลูกค้าในอุตสาหกรรมเปโตรเคมีคอลนะคะอุตสาหกรรมเหล็กและอุตสาหกรรมต่างๆที่ต่อเนื่องนะคะต้องบอกว่าในอุตสาหกรรมมาบตาพุดถือเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญมากสำหรับประเทศไทยโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าที่ให้ reliability ที่สูงสำหรับลูกค้าซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะในการ operation ค่ะ
สำหรับกิจกรรมสัมมนาแบ่งเป็น 2 ช่วง โดยในช่วงเช้าเป็นการบรรยายพิเศษ และในช่วงบ่ายพาลูกค้าเยี่ยมชมโครงการต่างๆ ในพื้นที่เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EECi
ช่วงเช้านะคะเราได้รับเกียรติจากดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวรนะคะซึ่งท่านเป็นประธานกรรมการบริษัท GPSC และท่านก็ยังเป็นนายกสภาสถาบันวิทยาสิริเมธีให้เกียรติที่จะมาบรรยายในหัวข้อ Climate Change and Implication to EV นะคะซึ่งเป็นหัวข้อที่ท่านที่มาฟังเนี่ยจะได้ความรู้มากนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์ในการเอาไปใช้พัฒนาองค์กรของท่านและก็ประเทศชาติส่วนในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะพา แขกผู้มีเกียรติเนี่ยนะคะไปเยี่ยมชมนะคะที่แรกเนี่ยก็คือ Robotic Center นะคะซึ่งที่นี่เนี่ยเราจะได้เห็น นักประดิษฐ์ของประเทศไทยนักศึกษานะคะประดิษฐ์เกี่ยวกับเรื่อง robotic นะคะที่เอาไปใช้ได้จริงในอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ที่ 2 ที่เราจะไปเนี่ยก็คือ GPSC SmartEnergyCenter นะคะที่เนี่ยเราก็จะมี SolarFarm ซึ่ง SolarFarm นี้จะแตกต่างจากที่อื่นก็คือเราจะมีโซล่าแบบ 4 type นะคะเพื่อมาเรียนรู้ประสิทธิภาพการทำงานของแต่ละ type นะคะแล้วก็ที่ที่ 3 ก็คือ Intelligent Operation Center ที่นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์ที่บริหารสาธารณูปโภคของ EECi นะคะที่ที่ 4 คือเป็นศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ที่นี่ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับป่าเชิงนิเวศนะคะซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของภาคตะวันออกด้วยค่ะ
So we're in the business of styrenic plastic. So what we produce is ABS, which is acrylonitrile, butadiene, and styrene polymers. So our product go to different sectors, for example, automotive parts, household products, also medical appliances. Well, the place itself is very impressive. Yeah, so I did not know that the company has participated in such an impressive facility. But I think the most interesting part, of course, is the presentation about the EV development and the future trend presented by the chairman of GPSC, because I always wondered also, how EV actually will help the climate change. With some very impressive presentation about the data, the total carbon footprint was impressive.
ชอบทุกกิจกรรมนะครับเรื่องของการสัมมนา KM นะฮะนะครับคือดร.ไพรินทร์เนี่ยนะ พูดเรื่องยากๆเนี่ยให้เราเข้าใจได้ง่ายมากนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยเราสงสัยมานานแล้วนะครับแต่ก็ไม่เคยมีใครที่จะอธิบายให้เราเข้าใจแบบท่านได้นะครับนะก็ทำให้เราเข้าใจภาพของ เรื่องนี้ได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่อง EV นะฮะว่ามันจริงไหมที่ EV เนี่ยนะจะช่วยลดคาร์บอนนะเมื่อเทียบกับไอ้ตัวอื่นนะฮะครับ
ก็มีความประทับใจในหลาย ๆ อย่างโดยเฉพาะเรื่องการปลูกป่านะครับและการ contribution ของทาง GPSC และกลุ่มปตท.ที่ไม่ได้คำนึงถึงแค่เรื่อง กำไรหรือขาดทุนนะครับ เป็นการ contribution ในการปลูกป่า และก็ทำให้มีการเรียนรู้ในการปลูกป่าและการรักษาสมดุลเชิงนิเวศค่อนข้างดีมากนะครับ
การเรียนรู้และสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่อยู่ตลอดเวลา ถือเป็นการเพิ่มขีดความสามารถให้กับองค์กร และตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป็นอย่างดี จึงนับเป็นกิจกรรมที่องค์กรและลูกค้าได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสร้างความมั่นใจในธุรกิจพลังงานกับลูกค้าเพิ่มมากขึ้น เพื่อทุกภาคส่วนจะเติบโตไปด้วยกันอย่างมั่นคงและยั่งยืน GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life.